ต้องกรีดอันนี้ก็ได้
ตัวนี้เนาะ หลังจากที่เขาใส่นะครับคิดชนิดเม็ดชนิดน้ำนะครับจักปีแล้วครับพี่ป้อมตัวนี้ที่บริกิต
สิบ สิบเกือบยี่สิบปี โอ้ที่บริกรีดนี่บ่
ที่ที่ที่บริกิตเลย
ที่บริกรีดนี่บ่
ครับ
ที่บริกรีดนี่อยู่ประมาณสามสิบปี
สามสี่ปีเนาะ
เริ่มเลย
อืม สวัสดีครับสิบนิ้วปุ๊บปุ่มอันคุลูพีของเอาเสิร์ชครับรัวเสิร์ชก่อแซงครับเมื่อนี้ทักทายพี่น้องปองไปเซียวเฮยเกยฮักนะครับมูพวกนะครับเมื่อนี้ได้มีสวนนะครับอของไอ้ไส้นะครับพี่ป้อมนะครับที่ คุณพี่ประจักษ์นะครับ คุณพี่
นี่
ปลูกมาประมาณยี่สิบปี
ตั้งแต่ปลูก ครับผม
ลักษณะของมันมันมันป่วยเป็นยังไงครับนี่
ตัวนี้ เป็น เพิ่นกรีดแล้วบ่ออกซึ่งยางกับเพิ่งกรีดเปิดจริงๆแล้วได้แค่หน้าเดียว นะฮะอันนี้
อืมนี่เพิ่งมาเดียวนี้เนาะ
เออเพราะว่าเปิดหน้าที่สองที่สามมันก็เริ่มมีปัญหามาได้หลายปีแล้ว
ครับ
ก็เลยพักเพิ่นไว้บ่กรีด คือน้ำยางบ่ออกที่เป็นลักษณะแบบนี้ครับ
อืม
ที่น้ำยางที่เห็นเห็นที่เป็นเวลากรีดออกมาก็ที่เป็น แบบนี้แหละเป็นยุ่ยยุ่ยยุ่ยแบบนี้บ่มีซึมออกมาเป็นลักษณะนี้เสีย เมดครับ
ซึมอยู่ ซึมอยู่แต่ว่าบ่ออก
ซึมอยู่ แมนครับ
บ่ออกจาก
ครับ
เออเสมอกันเนาะทั้งหัวทั้งหางเนาะ
ครับ ก็เลย
หมายความยิ้มออกมาแบบนี้คือ
ฮะ ก็เลยที่ตามเอาเสือเนี่ยได้มีโอกาสได้เห็นก็เลยอยากรบกวนว่าของเอาเสือนี่ของชั่วของแน่ขนาดไหน
ครับ เออ
ก็เลยมื้อนี้ถือโอกาสมาทดสอบทดลองให้พี่น้องประชาชนได้เห็นประจักษ์พร้อมๆกันครับว่า
ครับ ครับ
จริงๆแล้วข้อเท็จจริงนั่นเป็นยังไงก็
อือฮึ
ก็อยากทดสอบ
ตอนนี้มันมีในส่วนนี้มีไตไตหนึ่งหรือว่ายางไตนี่หลายปันไหนครับจากต้นครับ
โอ้หลายครับหลายครับถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็จะประมาณอยู่ประมาณจักสี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ อือฮึ
ของร้อยเปอร์เซ็นต์เยอะๆรู้สึกว่าแถวหนึ่งนี่สิบกว่าต้นนี่เบิดเป็นแถวก็มีตายลักษณะเช่นนี้
เดี๋ยวบัดนี้ กดลองนะครับเพื่อที่จะโรยด้วยคิดชนิดเม็ดนะครับ ซึ่งเป็นตัวปรับปรุงดินของเราช่วยให้ดินร่วนซุยนะครับเห็นให้มันดูดซึมสารอาหารได้ดีขึ้นนะครับ
กำลังโรย kis เม็ด
น้ำนี่แช่ไว้ตะดนบ่น้ำหอมหุยๆบ่
โอ้ยน้ำใบยางพุ่นล่ะพาเบิ่งแหน่พุ่นน่ะ
เออน้ำฝนตก
ดูต้นยางสวยมากนะคะ ต้นใหญ่แต่น้ำยางไม่ออก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของสวนนี้นะคะ ที่เป็นหน้ายางตาย ใบเขียวงาม
แล้วก็สิเทใส่แล้วทำไมคะ
โอ้ยโหแล้วเนาะเจ้าของบริษัทเองจังได๋สิ หน่อยบ่ออกมาก็เป็นน้ำเฮาเทอย่างที่ว่านี่เด้อ
เออแน่นเลย อ่ะตัวนี้
ใช้เวลาโดนก็ดีจักหน่อย
เดี๋ยวใส่ใส่ตะกรีดอันนี้ก็ได้
ตัวนี้เนาะ หลังจากที่เขาใส่นะครับคิดชนิดเม็ดชนิดน้ำนะครับจักปีแล้วครับพี่ป้อมตัวนี้ที่บริกิต
สิบ สิบเกือบยี่สิบปี โอ้ที่บริกรีดนี่บ่
ที่ที่ที่บริกิตเลย
ที่บริกรีดนี่บ่
ครับ
ที่บริกรีดนี่อยู่ประมาณสามสิบปี
สามสี่ปีเนาะ
เริ่มเลย
อืม เบิ้งนะครับเบิ้งวันนี้นะครับมันเริ่มเริ่มมีให้เห็นนะครับ มีให้เห็นมีให้เห็นนะครับมีน้ำยางออกมานะครับ ครับฝากไว้กันแล้วกันครับสำหรับสารปรับปรุงดินนะครับ อ่าคิดทั้งชนิดเม็ดและก็ชนิดน้ำนะครับ สามารถนะครับถ้าสนใจสามารถติดต่อได้ที่เสิร์ชก่อแซงรู้เอาเสิร์ชครับเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด หก สอง สอง ห้า หนึ่ง เก้า สี่ แปดหรือนะครับ เข้าไปดูใน Facebook นะครับเสิร์ชก่อแซงหรือเอาเสิร์ชนะครับ หรือ YouTube Channel นะครับเสิร์ชก่อแซงฝากไว้ด้วยกันแล้วกันครับมื่อนี้ขอบคุณเจ้าของสวนมื่อนี้เปิดสวนให้มาชมนะครับ คุณพี่ประจักษ์แน่นอุดรนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ กรีดอันนี้ก็ได้
ตัวนี้เนาะ หลังจากที่เขาใส่นะครับคิดชนิดเม็ดชนิดน้ำนะครับจักปีแล้วครับพี่ป้อมตัวนี้ที่บริกิต
สิบ สิบเกือบยี่สิบปี โอ้ที่บริกรีดนี่บ่
ที่ที่ที่บริกิตเลย
ที่บริกรีดนี่บ่
ครับ
ที่บริกรีดนี่อยู่ประมาณสามสิบปี
สามสี่ปีเนาะ
เริ่มเลย
อืม เบิ้งนะครับเบิ้งวันนี้นะครับมันเริ่มเริ่มมีให้เห็นนะครับ มีให้เห็นมีให้เห็นนะครับมีน้ำยางออกมานะครับ